สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะคะนำบรรยากาศช่วงเช้านะคะสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เช้าวันนี้นะคะหญิงก็นะคะตื่นแต่เช้าค่ะแล้วก็มาออกกำลังกายค่ะ วันนี้นะคะก็จะเดินไปทางร้านลุงไสวนะคะเพื่อนๆ บริเวณนี้นะคะก็จะ น่าเดินนะคะเพื่อนๆเพราะจะมีตลาดปลาขายด้วยค่ะเพื่อนๆเนี่ยนะคะเลยป้อมตำรวจไปหน่อยนะคะจะมี2ที่ค่ะที่แรกก็เลยป้อมตำรวจนะคะแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็เลยไปอีกหน่อยนึงค่ะ นะคะบรรยากาศก็สวยงามนะคะในช่วงเช้า วันนี้นะคะอุณหภูมิก็เย็นสบายค่ะเพื่อนๆประมาณ 25 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็อากาศดีมากๆค่ะชาวประมงนะคะก็ตื่นนะคะ ออกเรือตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็ไปหาปูหาปลานะคะเพื่อที่จะมาขายนะคะให้กับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ชาวพัทยาค่ะ พัทยานะคะก็ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่สีแดงนะคะเพื่อนๆไปไหนมาไหนก็ดูแลสุขภาพนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็สังเกตเห็นนะคะทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ป้องกันสุขภาพค่ะ อย่างกุ้งตัวนี้นะคะก็จะเป็นกุ้งลายเสือนะคะขนาดย่อมค่ะเพื่อนๆก็ขนาดเท่า 2-3 นิ้วมือนะคะ แบบนี้นะคะก็จะ ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ 400-500 ค่ะแล้วก็อร่อยมากราคานี้ก็ซื้อได้นะคะเพื่อนๆจับจ่ายแล้วก็เป็นกุ้งหอยนะคะหอยหวานต่างๆค่ะเพื่อนๆนะคะมีขายมากมายค่ะอันนี้ก็จะเป็นกุ้งลายเสือขนาดใหญ่นะคะ อร่อยมากค่ะ หญิงชอบจังเลยค่ะบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ อยู่ประเทศไทยเราอากาศดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็ขอให้ผ่านไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นะก็ต้องสู้ชีวิตต่อไปค่ะ นะก็มาดูบรรยากาศนะคะ ชาวบ้านขายของค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาออกกำลังกายค่ะ หาอะไรอร่อยๆกินนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆช่วงเช้านะคะ แล้วก็จะมีอาหารนะคะ มีชากาแฟขายนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็ ซื้อตับย่างไก่ย่างนะคะ แหนมย่างแล้วก็ไส้กรอกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ชาค่ะ ชาค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีตลาดอีกตลาดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะที่เลยไปข้างหน้านะคะ ไม่ไกลค่ะเพื่อนๆจากตลาดแรกนะคะ เวลาเรามาทางจอมเทียนนะคะ เราก็จะเห็น ตลาด2ตลาดนี้ประจำนะคะ ให้ มาช่วงเช้านะเพื่อนๆนะประมาณตี 5ค่ะ เขาก็จะขายของนะคะ แล้วก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็เจ้าหน้าที่พนักงานของเทศบาลก็จะมากวาดถนนนะคะ แล้วก็บรรยากาศคนออกมาเดินวิ่งนะคะ สามารถถอดหน้ากากได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีคนนะคะ ก็รับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ตรงชายหาดมันก็คงจะไม่มีอาหารเชื้ออะไรต่างๆนะ ทุกครั้งที่มีเวลานะคะ หญิงก็ชอบมาเดินออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ วันหนึ่งก็หลายกิโลเหมือนกันนะคะ บางครั้งก็เดินไปถึงตรงบริเวณสุด ทางรักเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงร้านลุงสวัยนะคะ ก็ถือว่าไกลพอสมควรค่ะเพื่อนๆ เดินจนสุดหาดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้สุขภาพค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมี สินค้าขายนะคะ ตลาดแรกนะคะ ตรงที่ เราเดินมาก็ผ่านมา อันนี้เป็นตลาดที่2นะคะ ก็จะมีสินค้าขายนะคะ เป็นอาหารทะเลค่ะเพื่อนๆ ก็สามารถต่อรองราคาได้นะคะ มีหลากหลายค่ะเพื่อนๆ สดๆจากเรือนะคะ หอยอันนี้นะคะ ก็แม่ค้าบอกว่าผัดกะเพราได้นะคะเพื่อนๆ กิโลละ100บาทค่ะ แล้วก็น่าสนใจค่ะเพื่อนๆ ย่างเนยก็ได้นะคะ เขาบอกหรือย่างบาร์บีคิว จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยค่ะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ ให้เพื่อนๆชมค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะก็จะมีคนออกมานั่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ในเขตของบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ก็จะมีงานกีฬานะคะต่างๆนะคะ เดือนก่อนที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นการวิ่งนะคะ แล้วก็ เดือนนี้นะคะ เดือนเมษายนนะคะ ก็วันที่ 21-25 เมษายนนะคะ พุทธศักราช 2564 นะคะ ก็จะมีงานสปอร์ตด้วยนะคะเพื่อนๆนะ เป็นงานเจ็ตสกีค่ะ เป็น water sport นะคะ เป็นนานาชาติค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือทะเลจอมเทียนค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ บรรยากาศดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราเดินซื้อของนะคะ เดินออกกำลังกายช่วงเช้าๆ ไม่ร้อนค่ะ แล้วก็มาเลือกซื้อผักนะคะต่างๆนะคะ ถุงละ10 บาทค่ะ ที่ร้านพุ่มพวงมะละกอก็ลูกละ10 บาท 20 บาทนะคะ มีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆนะ เราก็สามารถซื้อที่นี่ได้นะคะ ไม่ต้องไปตลาดค่ะ นะคะ เดี๋ยวหญิง ให้ดูนะคะว่าหญิงซื้ออะไรบ้างเนี่ยค่ะ หญิงก็ซื้อผักนะคะ แล้วก็หอยหวานค่ะ หอยหวานก็ถุงละ50 บาทนะคะ อร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ตรงบริเวณนี้นะคะ เรียกว่าสามแยกชัยพฤกษ์ค่ะ ถ้าตรงไปนะก็จะไปทางพัทยานะคะเพื่อนๆที่ผ่านมานะคะ เรามาก็ ตรงไปด้านนี้นะคะ ก็คือไปทางร้านลุงสวัยค่ะนะคะ จนสุดชายหาดเลยนะคะเพื่อนๆนะ ประชาสัมพันธ์นะคะวันที่ 21-25 นะคะ เมษายน พุทธศักราช 2564 นะคะ บริเวณเขต ชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ ช่วงวันที่ 21-25 นะคะ เมษาก็จะมีงานเจ็ตสกีนะคะ Water Sport Festival นะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็แวะนะคะสำหรับชาวพัทยานะคะ ก็ ดูแลป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ มาร่วมงานค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะคะเพื่อนๆ ก็ตรงกับวันหวยออกค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมีโชคมีลาภค่ะเพื่อนๆนะแล้วก็ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกนะคะ หญิงเอา บรรยากาศนะคะการเตรียมการจัดงานสำหรับวันที่ 21 ถึง 25 นะคะ เมษายน 2564 นะคะสำหรับงาน Jet Ski World Cup นะคะ 2021 ค่ะมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือเขากำลังตกแต่งอยู่นะคะเพื่อนๆถ้าเกิดวันที่ 21 เพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็มาดูมาชมแล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ